ขอบคุณทุกเม้นที่มาเม้นคลิปน้องนะ ต้มซุปซดร้อนๆ ยั่วๆ จ้า แชร์วิธีการควานเนื้อ หั่นตามขวาง ไม่ควานตามยาว ส่งผลให้เปื่อยช้าแล้วก็เคี้ยวยากด้วย
มะจะใช้เนื้อติดมันนะคะ มันจะมีความมันแทรกอยู่ จะอร่อยกว่าด้วย ใส่เครื่องรางสมุนไพรตำกับเกลือค่ะ เคี่ยวไปเลยค่ะ พอเริ่มเดือดใช่ไหมคะ ก็จะมีฟองดำๆ แบบเนี้ยเป็นพวกเศษเลือดอะค่ะ ตักทิ้งนะคะ อีกเมนูหนึ่งค่ะ กินเนื้อย่อยยาก กินสะตอช่วยย่อยเป็นยาระบายอ่อนๆ นะจ๊ะ กว่าเนื้อจะเปื่อยได้อีกหลายเมนูค่ะ น้ำชุบอีกหนึ่งนะ กะปิเพิ่มมาอีกหนึ่งแพ็กเกจนะคะ แบบนี้ราคาก็จะถูกลง ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณสัก 2 ช้อนโต๊ะ เทมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ มีระกำใส่ระกำ ปอกเอาแต่เนื้อนะ เทมไปเลยค่ะ ความเปรี้ยวยังไม่พอ เติมมะนาวไปอีกสักซีกนะคะ เติมน้ำสักนิดนึง ถึงยามระกำก็ต้องชำระกันสักนิดนะคะ กินคู่กับเมนูแบบนี้นะจ๊ะ ฟินมากจ้ะพวกเธอ ต้มซุปสูตรมะนะคะ มาปรุงข้างนอกอีกหนึ่งกลุ่มค่ะ จะเพิ่มความแบบว่าดุเดือดไปอีกจ้ะ ส่วนพริกสดไม่มี ลืมใส่ค่ะ เอาเป็นว่าให้อภัยได้นะคะ มีน้ำชุบแล้ว งานก๊อปเกรดเอได้นะคะ